ที่มือ มีปุ่มล็อกคันเร่ง ล็อกคันเร่งได้นะครับเวลาเราไม่เมื่อยเราก็ล็อกไว้นะฮะ เวลาดับกดสวิตช์ลงถามว่าทำไมผมถึงเปรียบเทียบว่าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันเปรียบเหมือนโรลส์รอยซ์ของวงการรถยนต์คือโรลส์รอยซ์อ่ะเป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่หรูหราแต่เขาจะมีความนิ่มนวลเขาไปในสไตล์ luxury เครื่องรุ่นนี้ก็เหมือนกันถ้าท่านอยากหาแรงมากกว่านี้มีเครื่องตัดหญ้าที่สามแรงม้ากว่ามีแต่ตัวนี้สามแรงถือว่าแรงไหมก็ยังถือว่าแรงมากความนุ่มนวลสินค้าตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปว่าหัวเทียน เอ็น จี เค เป็นหัวเทียนที่รองรับความร้อนได้สูงอายุการใช้งานได้ยาวนานผมอยากบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเราใช้สินค้าระดับพวกนี้เราอย่าใช้หัวเทียนเทียมหัวเทียนต้องเป็นของแท้แล้วท่านจะใช้ได้ทนนานคอยไฟโอบามาคอยไฟจานไฟโอบามาเนี่ยเป็นของญี่ปุ่น Make in Japan ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานทนความร้อนอายุการใช้งานที่ยาวนานส่วนคาร์บูเรเตอร์วาโบ